สวัสดีครับนักลงทุนครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับในส่วนของ เซ็ต Index เนี่ยถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็ตอบรับในส่วนของปัจจัยบวกหลายๆปัจจัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกนง.นะครับที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในส่วนของทางด้านสบคนะครับที่มีการปรับ ผ่อนปรนนะครับล็อกดาวน์เฟสสองนะครับก็มีแรงซื้อในส่วนของกลุ่มค้าปลีกเข้ามานะครับราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นนะครับรวมถึงในส่วนของความคืบหน้าในส่วนของตัวไวรัส ต้านโควิดนะครับจากประเทศสหรัฐนะครับก็เลยทำให้เซนิเมนต์โดยรวมนะครับของการลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่แล้วถือว่าอยู่ในแดนบวกนะฮะ มาสู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คงมีหลายปัจจัยนะครับที่เราต้องติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวเลข จี ดี พี คิว หนึ่ง นะครับของทางด้านสหรัฐนะครับซึ่งคาดว่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน่าจะติดลบอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้จะประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันศุกร์นะครับก็จะมี ในส่วนของทางด้าน แบงก์ชาติของไทยนะครับมีการรายงานภาวะเศรษฐกิจรายเดือนนะครับรวมถึงการปรับน้ำหนัก เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับหุ้นที่เข้าออกรอบใหม่นะครับของไทยนะครับก็มีหลายตัวเลยนะครับถ้าเป็นตัวเข้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ตัว เค ที ซี นะฮะแล้วก็ตัวแบมนะครับส่วนตัวออกก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านปูนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับของจีนนะฮะอันนี้จะประกาศวันที่ สามสิบ นะครับคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะฮะ ส่วน เซ็ต Index นะครับเรามองว่าในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวที่ที่เราจะต้องติดตามนะครับประกอบกับ valuation ของเซ็ตเนี่ยตอนนี้ถือว่า อยู่ในระดับที่ค่อนสูงนะครับแล้วก็แพงกว่าภูมิภาคด้วยนะครับตอนนี้ forward พี อี เนี่ยเทรดอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่านะครับก็ถือว่าแพงกว่าในส่วนของกลุ่มทิปนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือฟิลิปปินส์นะฮะ เพราะนั้นเรามองว่าเซ็ตเนี่ยน่าจะแกว่งแกว่งตัวนะครับอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะฮะ ส่วนตัวหุ้นที่แนะนำนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัว บี ที เอส นะฮะ อันนี้ก็มาจากในส่วนของการปลดล็อกเฟสสองนะครับในส่วนของตัวล็อกดาวน์นะครับก็ทำให้ traffic การผู้โดยสารเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนมิถุนายนนะครับมีจะมีการเดินรถนะครับอีกสี่สถานีนะครับตั้งแต่มอเกษตรไปจนถึงสถานี วัดพระศรีนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนก็จะช่วยในส่วนของตัวรายได้ แล้วก็ในส่วนของกำไรของตัว บี ที เอส ให้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เรายังคงแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานที่ให้ไว้นะครับ อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว บี ที เอส นะฮะ โทษทีครับตัว อาร์ เอส นะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวงบ คิว หนึ่ง ที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรายังคงมองมุมมองเชิงบวกนะครับ ตลอดในช่วงที่เหลือของปีนะครับ เนื่องจากว่ามีการเข้าไปเป็น partner การขายพวกสินค้าเครื่องสำอางนะครับ กับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไทยรัฐนะฮะ Workpoint นะครับ แล้วก็อมรินทร์นะครับ แล้วก็มีการขายคอนเทนต์เนี่ยให้กับในส่วนของสื่อต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนก็จะทำให้ตัวรายได้แล้วก็กำไรของตัว อาร์ เอส เนี่ยน่าจะยังทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ อันนี้เราแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับ โอเค สัปดาห์นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ